คนละคำเนาะคนละคำเนาะ
ตาแดงเลย นะ
ดูแก้วดูแก้วครับ
ไม่กิน
นี่โอ้โห
เอาละมันกินได้ไหม
กินแจว่า
ลาบยังไม่ได้ลาบเลยนะครับวันฉลองจั่วแล้วครับตอนเนี้ย
อ่าเอาไปพี่น้องเบิ้งบัดเนี่ย
กินบ่
อุ้ยหมดแล้ว
บอยเมีย
สีคุณสีเลยบ่นี่เนี่ยคำตับเล่นพ่อ
นี่ตับครับผม
โอ้
จิ้มน้ำจิ้ม ไปอยากมันที่อยากเห็นรถ
ขี้เพียครับ
กินเลย
ซอยโจพี่น้องมวยก็เสียเพราะว่า
พี่ยับขยับมาขยับมา
มาซอยโจกับผู้เฒ่านี่
พี่แดนขยับมา
อยู่น้ำผู้เฒ่านี่แหละเว้ยกรรมการนี่บ่แม่นรุ่นพ่ออันพ่อพ่ออาจารย์นี่บ่รุ่นนี่ละมั้ง
จานแดงดิ
เออรุ่นนี่ละ
จานแดงวะ
โอ้ยเนื้องามเลยว่ะ
ลอง
ปลา
ว้าย
ผู้ใดผู้ใดไปซื้อเนี่ย
เป็นดอกไปซื้อครับเป็นดวงครับ
ว่าอาจารย์ที่ดวงต้องไปซื้อ
เขาก็เห็นเสียนี่แหละครับว่าวันฉลองคือเรา
เออก็วันฉลองคือเก่านั่นล่ะก็ไม่ได้ว่าไม่ได้หรอก
อ้าววันฉลองคือเราล่ะครับ
อืมอยุ่ใจก็คิดว่าคิดถึงกันคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ก็ใส่อ่อน
บ่แมนเอาสิกล้วยใส่กันบ่เนี่ยเขาฟักร่วมกันนี่แหม่
กินเลยกินเลย
ฟังร่วมกันอย่างคือบน
บอกมึงคือบ่ฟักมันแหลกๆมึงสิฟักว่าหยังมันเล่นกับเบิ่งแต่ละคนนี่มีแต่ผู้เฒ่าแหม่เขียวก็บ่มี
โอ้ ย พ่อทำไหนหรอกเราเอ้ย
นี่แหม่ เขียวบ่มีแหม่
เอาไว้เพราะได้ยำดิ
ยำจังไดมึงก็เบิ่งผู้เฒ่านี่บักกันเอ้เน้นคำฟักไหมมันแหลกกว่านี้อีก
มันเห็นบาปเพราะตัวเนี่ย
มึงก็เบิ่งแต่ผู้เฒ่าในเขียวก็บ่มีมันล่ะใส่แต่เขียวปลอมหมดละเว้ย
โอ้ย
มึงนี่นี่ก็ได้
กระแทกนี่กระแทกอยู่
เบิดละเอาเบิดละ
โอ้ย
เอาไปตัว
โอ้เออสวัสดีพอดีไอ้เราเลียวๆเลย
นี่แหละพอดี ลิลี่
เลียเตะเขากู
นี่เดียวเตะเอาก่อนขึ้นยำ
ตับไหมซอยมันตับสดกันเนาะ
เนาะ เอ้ยไว้แม่งาม
โอ้ยปื๊ดตัวอื้อหือ
เอาอาจารย์ก็มากินกินจุจุนั่น
เอากินด้วยครับกิน
สดแห้งสดแห้ง
แห้ง
ครับ
อาจารย์ว่าเป็นเราหรอกว่า
สดแห้ง ตัวตีผู้สูงผมตะคนเอาเท่าไปนี่
แม่แม่
มาโลดเออนี่นี่แม่นผู้นี้ก็ได้นี่สู้คือซื้อก็ล่มเลยนี่
โอ้แต่อยากจะไปก็หลอกในรางวัลยังไง
บ่สนอยู่แล้วนางมิแต่ผู้เฒ่าอยู่แล้วข่อยบ่ได้สน
ไป ผมเรียกว่า
อ่า
อีหยังวะ
อาจารย์ดวงอันสอนแล้วว่า
เออ เพิ่นยังว่าโลนพร้อมเจ้าเมื่อนี้ข่อยมังเจ้ามาโดนแล้ว
อย่าเหมืองอย่าเหมืองอย่าเหมืองอย่าหมัง
มา นี่แหละผู้หนึงอีกผู้หนึงสู้คือซื้อก็ล่มเลยเนี่ย
สอนแล้วว่าเนี่ยว่า ดูแต่ละคนนี่มันสภาพมีแต่คนแก่ๆหมดแล้วสอน
เออ เออเจ้าอะไรที่ถือข่อยมือเนี่ย
โอ้ยเขาบอกอยู่แล้วที่ไปแล้วปวดขา
ซอยจูพี่น้องซอยจู
จานนี่ให้อาจารย์ดูดวงนะ
จัด
อีหยัง
ซอยจุซอยจุ
ตั้งแต่อัน
แนวแสบแนวแสบวันฉลองมาแล้ว จูพี่น้องจูของแสบ
อาจารย์ย่างหน่อยบ่มีก็บ่มีหรอกอุ่นใจเราเพราะว่ามีข้ออยู่นะผมจัดเองหรอก
มา
เว้ย
เจ้าจะว่าตอนเวลาเมาใจวุ้เอ้ย
เออ
อืม
หาแต่เวลาเมามันยากเลยครับ
แม่นบ่
อุ้ยหมดแล้ว
บ่แม่
สีคุณสีเลยบ่เนี่ยเนี่ยคำ
มันยังได้ยำ
อื
เป็นเจ๋งเอาที่ที่เทที่ให้อาจารย์เนี่ย
ม แต่ว่าตับใหญ่พูดเบิ่งเนี่ย
ผมเห็นพญานาคแล้วกินแบบทั้งใส่อ่อนครับตับเนี่ยมัน
อันนี้ไปต้ม
แม่นแม่น
ค่อยใส่กันแซ่บๆ
ต้มบ่
ต้ม
เออซอยต้มไปเลย
อันนี้ก็สิลวกน้ำต้องอะไร
ต้ม
ไปลวกเลย
อาจารย์ไม่เข้าใจ
อืม เก่งกันมากพี่น้องมาเด้อกินน้ำโคกมื้อนี้เฮาเออซอยเลย
ต้ม
ต้มบ่
เอาแต่มันต้มเนาะ
เออเออเอาเอาเนื้อใส่ผสมด้วย
ต้มกันไหมสองพอได้สุดน้ำเลย
เออ
โอ้นี่ไหม
ซอยต้ม
หลวงพ่อ
จะลองให้แน่นอนนี่
เสียห้องไห้ตัวนั้นมันเสียเอาเขาบ่ปาดเสียไม่พอจ๋าเนี่ย
โอ้ยอาจารย์
ตัดเสื้อเนาะ
พอจ๋าเอาเสียอยู่บ่
เอาครับ
เจ้าเจ้าน้ำเต้าอยู่บ่
เที่ยว จำต้องเอาครับ
เอาคือขึ้นเสียง
ว่าขึ้นเสียงครับ
โอ้ผู้เฒ่าไม่จะ
เงินเงินพันหนึ่งนั่นน่ะสิได้เนาะ
ฟังคือบังคับเลยเนี่ย
บ่ได้ยังไงเด้โอ้แก้วเหล้าห้องหรือมามาแล้วแก้วซอพอแล้ว อันนี้เครื่องต้มบ่
เอออันนี้สิสิลวกน้ำ
ต้มบ่
เงินลูกให้อาจารย์ด้วย
เอาซอยหลายๆซอยหลายๆลวกๆกันนะ
ลวกแล้วก็
มาได้เบิ่งครับใกล้ๆตากล้องพี่พันตับพันลำ
กินเขาไปนั่งกินเหล่าไปนั่งบ่มีเมา
โอ้ย มันคือตอนนี้เลยตับก็ได้ ครับผ้าขี้เลี้ยวอีสานบ้านเฮา
เออ
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อเพิ่นว่า ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
พี่น้องอย่าพี่น้อง
อืมหืมเดี๋ยวแซ่บกดแม่โอ้ยพี่น้องเอ้ยก้อยแล้วก้อยแล้ว ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดงานออกงานแต่งเด้อันนี้ลาบบ่เจ๋ง
ลาบครับ
ไปใส่งานแล้วงานแต่งเนี่ย
อัน อันนี้ อันนี้สีลาบใส่กันกันเห็นบ่
แม่นละ
เออ มันต้องฟังสิมันไปจะกินเอาเจ๋งเนาะ
แบบเพื่อเพื่อคนบ่มีแก้วเอ้ยเอ้ยยอมยอม
นี่แหละอาจารย์ จำได้ไหมที่อาจารย์ว่า คนมันมันจะอยู่คนเดียวไม่ได้เป็นเพราะเป็นเพราะอาจารย์นี่คือว่า
มันจะได้กินง่าย
เออ
คิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลยเร็ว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 
มามา
มากันครับ
มาโบมาโบ
ต้องต้องหา
ไป
เอ
พี่โน่คนเดียวแล้ว
้ย โบ
อาจารย์ตัวบนเลย
มึงถอดกระจับบอกดิ
ถอดถอดแล้วถอดไปห้องแล้วครับ
มันเป็นยังไงทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะ
พี่หลองชอบเอาอะไรมายัดผมนะครับ
เฮ้
เวลาให้ผมถ่ายครับ
ย แคบใจก็แคบ
บ้าเหรอ
มาพอดีพี่
ใจกว้างถนัดเลยนี่
ข่อยไม่ได้ว่าไฟได้ละข่อยเว่าอย่างนี้เนาะ
โอ้นั่งถึงมองว่างั้น
อย่ามาหาเรื่องอย่ามาหาเรื่องขอร้อง
โคก
ใช่ไหม
ไปไม่ได้ไงมันไปไม่ได้
เทโคกเทโคก กินโคกกินน้ำกินข้าวพี่น้องเอ้ยหลับก่อยซ้อยแซง
อยู่อยู่อย่าไปอย่ามาลูกพี่เดี๋ยวนี้ไปไหนล่ะเดี๋ยวไอ้ไอ้เจ๊งสุกได้ยังสุก
ใจเย็นๆเจ๋งลวกเลยไป
ครับครับ สุกสุกอันละพอแล้วพอแล้วเก่งพอแล้ว
ลวกแล้ว ไอ้ไอ้คนเช้ามึงทำนี่เจ๊งมันจับอยู่
ทำอะไรครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
มึงไปลวกไปลวกไปลวกเลยลูกพี่กูไม่ได้กินอะไรเลยท้องว่าง
ไอ้ เน้นทำไปลวกเลยไปลวกเลยลวกให้ผู้เฒ่าเลยเขียวแล้วบ่มี
จะรีบไปอย่างเดียว
เออ
เสร็จแล้ว
จะรีบไปไหน
เรียบร้อยอ่ะผ้าทำตอนไหนก็ได
อ่ะพี่ เออ
้
มาพี่จัดเด็ด
ช้าเรื่อยๆ
มักตับบ่น้องหล่ะโอ้ชอบกินตับ
มันชอบกินกิน
ครับ
น่าจะเป็นเบอร์สองนะรอง
บอก
กินทอดนั่นแหละกินดีนั่นแหละกินดี
พระจันทร์ฉาย หรือว่าเบอร์หนึ่งก็ไม่รู้นะ
คนใส่เนี่ย
เบียดเบียดกันบ้าง
โคราชครับ
ตลาดอืม
อื้อหื
เรากินดีกินดี
อ
กินนี่
มันแต่อย่างว่ามันไงกินมันมามันก็มาให้
เนื้อหวานป่ะ
สุดยอดครับ
มากินแบบนี้เลย
มา
บอก
ตอแก้วบ่ค่อยปั่นไหนเด้อไอ้บ่ได้เฮ็ด
แล้วนี่กินอยู่อำเภออะไรอำเภออะไรนู่น
พี่พี่ไม่ได้ทำแจ่ว
อำเภอเมืองครับจัง
พี่ไม่ได้ทำแจ่วมีคนบางคนทำก็ไม่ค่อยอร่อยหรอก เปิดร้านลาบก็เจ๊ง
บ่แมนผมรถมาหลายรถมีอยู่นั่นน่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับชีรถดอก
รถวิ่งอยู่ลูกใจกันแค่กูดีเลย
โอ้พี่โบ
กินกินวันนี้กินข้าวเยอะ
หืมเอาตำได้ตำได้ซ้อนตัก
กับข้าว
เขาไม่ได้บ้านบ่อาจารย์
เลย
ฮะ
เขาไม่ได้บ้านเลยบ่
เออ
กับข้าวก็ซื้อ
มือ
บ่
เขาซื้อเองนี่
ไก่ไก่หูใจ
เขา
ล่ะเพราะเป็นหลาน
เขาเขาห้องนี่ไหมเขา
เพิ่มพลัง
เขากันแล้ว
เหนียวนี่ไหม
ครับเพิ่ม
นี่บอกอ๋อซื้อ
อ๋อ
พลัง
ผมก็ซื้อเสียละหาโล
โอ้
ครับเงินมันก็ขอลูกชายแต่ลูกชายจม
นึก
เจ้าคือบอกน้ำลูกทองพูนเจ้า
เอาน้ำลูกหลอง
เออ โอ้ยบอกไป
เออต้องพูดบ่ให้หรอกครับมีแต่
คอยซื้อเขามาเจ้าตลอดขอยบ่ซื้อแล้วบัดนี้
มีแต่ลูกหลองนั่นแหละครับเอาแม่
เออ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 
แค่ว่าลูกหลองได้ซื้อให้บ่ได้ว่าผู้อื่นซื้อได้ล่ะ
เออ เอาเอาเอาน้ำแข็งใส่นะ
เว้าบ่ได้ดอกพวกแก๊ง
มือผมมันนี่เลยเด็กจัน
โอ้
แก๊งปลาหมอข้างดำมันอยู่ ไอ้พวกแก๊งปลาหมอข้างดำ
โอเควาง
โทษทีครับมือ
มีหยังมันมีหยังมัน
โอเคไม่เป็นไร
ผมจับ
ไปซอกันเด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์
มึงอยู่แก๊งไหน
เก่งสองครับ
เออคันมึงอยู่แก๊งล็อกเก็ตน่ะมันอยู่ได้ด่วน
ขอบคุณจ้าง
เออของกูมันแก๊งล็อกเก็ต
ขอบคุณครับนี่
เออเน้นข้ามมึงสิอยู่แก๊งไหนระวังแก๊งปลาหมอข้างดำกับแก๊งล็อกเก็ตมึงสิเอาแก๊งไหน
โอ้หลายเจ็บ
แกงล็อกเก็ต
เออเฮ้ยมึงอยู่แก๊งไหนแก๊งล็อกเก็ตกับปลาหมอข้างดำ
ปลาหมอคางดำครับ
เออมึงสิอยู่กับบักควางพุ่นมันบ่เออมึงเว้าเองนะ
อยู่ปลาหมอคางดำ
เออมึงไปเลย
อยู่แก๊งแก๊งกล็อกขางดำครับ
สรุปเอาว่าไหมมึงสิอยู่แก๊งล็อกเก็ตทำไมเพราะมีบักแปดแสนนำเด้อ
เออไปทางไหน
โอ้บ้า
แม่แสนมันเป็นบ้านอยู่ไหนแต่บ้านญี่ปุ่นสิ
มาพี่น้องมา เอาดีมา
ดีบอพ่อ
ของดีไม่มี
เฮ้ยเจอแล้วโอ้
ของดีไม่มี มันไม่มีเรื่องเครียดหรอก
โหหาตั้งนาน
มีดีบ่
มันมีกัน
คนบ่มีดีก็ซ้ำนี่แหละเจ้า เอาเว่าดีๆเอากูได้เอาขวดนี่เอา
ดีกูว่าครับบ่แม่น
บ่ดีห้วยความตีเจ้าความไม่ละมีบ่ดี
เอามัน ควรดียังหาหลายอยู่ว่าอยากมันที่อยากเห็นรถ
ขี้เพียครับ
กินเลย
พอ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 โอ
กิน ผมไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวมีอาจารย์ให้ดีส่ง
้ ซุปเปอร์เจ๋ง
มามามาผมบอกอยาก
แม่ง
แม่งใส่หลายพุ่นเว้ย
หมออื่น บ่ว่าที่ว่าอาจารย์ว่า
เทออกไปไหมแบบพี่
อาจารย์ที่ส่งผมถามนั่นเฮ็ดส่งมากินเฮา
เอ้ยใส่ดีซะ
ได้ผมเดี๋ยวผมนั่นก็บ่อยากบ่
อืม
โอ้ก็หลายพุ่นแล้วเนาะ
อยากเดี๋ยวผมไปเจอไม่เห็นบ่อยาก
ซุปเปอร์เจ๋งแม่ใส่ขี้เพียหลายพุ่น
เอา
แม่ง
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มลาวครับเจียวลาวครับ
จากสปปลาวซุปเปอร์เจ๋งในบันสิลองกินอีกได้บันพี่น้องเอ้ยตับเป็นพ่อ
นี่ตับครับผม
โอ้
อ่าตาม
จิ้มน้ำจิ้มแก้วบอง
ซ่าพ่อ
วันวันนั้นที่ทำคลิป
จากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงครับ
จากสปปลาวเนาะ
กินใส่พี่ใส่อะไรดิบๆ
ครับผมน้องชาย
อาจารย์
ผมแก
ผมเอง
ดวงไอ้สั่งไอ้ลูกชายเรา
แกว่าอย่างอร่อย
เฮ็ดไอ้
ครับครับครับ
เลยเนี่ย
เอาลองบ่ได้พี่ไอ้
อยากลองอยู่นะ
นี่
อะไรไส้บ่
พี่ไอ้ปะนะ
เอามามาลงลงลง
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันเอาพี่ไอ้ยกวัน
เออเอิ้นพอเอิ้นพี่ไอ้
แซ่บบ่พี่ไอ้
แล้วครับ
โอ้ย
พี่ไอ้มันว่า
บาดใส่ที่เป็นพี่ไอ้
ผมก็ยังงงอยู่เลย
พอลงได้นี่
เอา
พี่ไอ้ผมว่า
ปาด
มาแก้มาแก้
ผมก็งงอยู่
ปาดพี่ไอ้คือกินใส่ดิบ
อันนี้จุดิบครับเห็นพี่จ้าเพิ่นกินก็เลยอยากกินน้ำเพิ่น
ปา
เด้อมันนี่เด้อมันนี่สิกินคือกัน
ด เอา
มื่อนี้
ครับเดี๋ยวลองกินมันครับ
เอาพี่ไอ้
มื่อนี้ซอยจุครับอาจารย์ดูโอ
เป็น
อื
สโลนะครับ
แนวไหน
ม
เป็นแนวแซ่บบ่
เราเราเห็นพี่จ้าคนรอยเอ็ดเนาะ
แต่ว่านัดเนี่ยพี่ดิ
โอ้ยเนาะอ่ะ
ต้องทำไป
จากไอ้สปปลาวครับเนี่ยไอ้ซุปเปอร์เจ๋ง
คือว่าอยากลองมึงคือบ่จ๋า เอาบ่เหรอ
อยากลองอยู่แต่ผมไม่กล้าดิพี่
มาทำให้อาจารย์เดชดวงกินนะครับเนี่ยโอ้
นะ
อร่อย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 
อยากลองอยู่แต่ผมไม่กล้า
เอา
อืม
ลองดูลองดูลองหยิบ
ลองดูคำหนึ่งคำหนึ่ง เอาเอาเอาคำหนึ่งเออซาซา
นู่น
คนละคำเนาะคนละคำเนาะ
ซาเด้อ
นะ
เอากูไม่กิน
จุกแก้วจุกแก้วครับเอานะมันกิน
เ
แกว่า
ได้
ลาบยังไม่ได้ลาบเลยนะครับวันฉลองจั่วแล้วครับตอนเนี้ย
เอาเอาไปพี่น้องเบิ้งมาเด้อ
กินมั้ง
อันนี้ตับก้อยตับ
เอา
อันนี้ซอยจุโอ้ยมึงเนี่ย
มันบ่อื่นมาอย่างเนี้มันธรรมดา
ขมบ่ข้าวบ่
นี่
บ่บ่
ซื่อๆตอนนัวบ่
ไม่คาวแล้วครับ
อร่อยไหม
โตกิน
อร่อยอยู่
โตกินกินไส้ใช่ไหมจิ้มเลยจิ้ม
โอ้ย
จิ้มจิ้มอาจารย์ลองไง
จิ้มจุ
เมื่อนั้นเห็นมึง
เอออาจารย์ไม่เอาหรอกพอแล้ว
เห็นเพิ่นลาบเพิ่นลาบ
ไอ้วันฉลองกินซะไอ้อาจารย์ย่าน
ไอ้
อาจารย์ยัง
แก้วจากสปลาวซุปเปอร์จิมเป็นแนวได้เนาะพี่น้องเด
แก้วสอง้ตัวเล่าแน่
อ
ครับ
สปปลาวเด้อพี่
ลืมแบ่งเอา
อ๋อ
น้องเด้อ
เดี๋ยวเล่า
พี่แดนชิม อร่อยไหม
อืม เจ็บเก่ง
เสียบ่นี่สุดยอดหลาย
เจ็บ อื
อืมแซ่บหลายแซ่บ
ม
บอกว่าก้อยก้อย
หนึ่งสองสาม
ก้อย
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 ก้อยก้อย
ก้อยก้อย
ก้อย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 หิวเขา
ก้อยก้อยก้อย
เขา
ดังขากล้วยอยู่พอดีมัน มันต้องมักดีไว้
นี่แหละเรื่องชูรส
หมดเลยหมดเลย
เออ
เออ หมดเลย หมดเลย
ชูรสมดถุงก็งานนี่แหละ
อาจารย์นี่ซื้อไม่แน่ละมือนี่ผมว่า
ว้า
เหรอ
โอ้
ว้าว้า
บ่ไกลหรอก
สะกิดเลยมัน เอาเลียดตั้งไหมบ่เอาเลียดไหมนะ
ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวแบ่งให้เจ๋งก่อนนะเจ๋งมันว่าจะไม่
ครับครับ
ผมไม่กินเลือดได้ไหม
ใส่เลือด
ฮะ
พี่
อ่า
ผมขอแบ่งนิดนึง
โอเคครับอ่า
เอาบ่ใส่ดอกสัน
ครับปลอดภัย
บอกอาจารย์ใส่เลยอาจารย์มัก
อ๋อ โอเค โอเค
กลับแล้วเหรอ
มาใกล้ๆครับตากล้อง
อ๋อพี่เขาจะไป
พี่ร้องอาจารย์บอกว่าใส่ไส้หน่อย
ไปไหนนะอาจารย์ไปไหนนะ
ไปลาดพร้าว
ฮะใส่ไส้โอ้ใส่ใส่น้ำ
ลาดพร้าว นั่งรถนี่นะไปอะลาดพร้าวอะ
เอาละใส่ดิ
ลูกพี่เดินออกไปนี่ขี่ขี่รถไอ
รถบัสรถบัส
น้องเบิ้ง้
มอเตอร์ไซค์ที่วินไอ้วัดสถานเนี่ยอ่า
เพ่ง ผู้หญิงข้าใครเตะกับมา
ไปเรื่อย ครับผมลูกพี่
ไปตามใช่ไหม
ครับครับ
ใส่ขี้รถไปวะ
เออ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 
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่อีก
เอาได้ไหมใบมะกรูดละใส่ไป
ใช่แล้ว
ใส่แล้วครับพี่
โอ้ยอันนี้มาเปิดเพลงผู้หญิงข้าใครจะเตะพี่น้องเมืองบานเนี่ย
เอา
โอ้แฟบกระเด็นขึ้นนี่เลยพี่
เอามือติดนึงแล้ว
เป็นไง
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ว้า
ก้อยก้อยยังไม่เซ็ตแต่ว่าเข้ามือติดนึงแล้ว
เอาเอาลองมาดูเอา
เอากินไปกินไป
ครับก้อยก้อยก้อย
โอ้คำใหญ่ทั่ว
จิ้มหมดอะ
อืมโอ้
อืมอืมครับ เต็มขาเลย
จางปะ
ฟังเพลงไหมเนี่ย
ก็พวกผมบ่
จางครับจาง
ยังไง
จางจาง
อืม
มันจะลองฟังเพลงไหม
เนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวร้อง
จางชูรสหรือเปล่าพี่
บีบใส่เข้าเขา
โอ้ยอย่าจับ
เออ
นัวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มั่วเลย
นัวแล้ว
อืม
เปิดปัญญาใส่คิวรถเอา
เมาหรอเลย
กูว่ากูว่าเริ่มเริ่มมั่วเลยกูว่า
ผมแน่เอาผมอีกแน่
เมาหรอ
เพีย
เอาดีมากดีดี
โอ้ยเบิด
ดีบ่พ่อ
บ่ต้องกลัวเลย
เอาดีมากเอาเดี๋ยวตากล้องเอาไปแนวไหน
ปลาบอกใจปลาร้าบอกคือว่าบ่เจ็บเนาะ
ใส่น้ำปลาใส่หยัง
ผิดพลาดผิดพลาด
บ่แซ่บบ่สั่น
ไง
ผิดพลาดแล้ว
มาแม่น
พี่เอกไหมพี่เอกไหม
บอกเลย
แซ่บอยู่
มือ
เออเพี
แต่ว่า
นี่
ยเองไหมเพียเองไหม
ยังบ่ขมแต่ว่า
เพี้ยเพี้ยหลายป่ะ
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
บ่เพียบ่พอมั้งมันบ่ขมเลยอ่ะ
มันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกผมก็แม่ลองฮะบอกเลย
ไอ้เห็นกินเนี่ยใส่น้ำปลานิดนึง
เอาอันนั้นปะลองสิมึง
แล้วจะกินได้เลย
มึงลองสิมึง
มึงนั่งกินเลยก็แซ่บบ่ไม่ได้กิน
ไหนนะป่า
ใส่ปลาร้า
กับคือ
บ่ผ่านมื้อ
ก็ได้
กัน
นี้บ่ผ่านมาสั่นเอา
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
เอาลองมึงให้ครับผม
บ่
ใส่ปลาร้า
เบิ่งเอา
ต่างกันดอกบ่ต่างกัน
ก็ได้ใส่อะไรก็ได้ นิดนึงนิดเดียวแซ่บแล้วแซ่บหมดเลยแหละ
บ่บ่อาจารย์บ่ผ่านมื้อนี้
คือว่าบ่ผ่านว่ะ
มาเอา
เป็นมันใจหายบ่เนาะ
เมื่อน
ดูเหมือน
ผมว่าพี่หลองใส่ผงนวลน้อยไปเปล่า
เออ
เออรู้ผมว่าหลายแล้วหลายแล้ว
อืม ใส่พี่อันนี้พอดีเลยต้องซีมึง
เออ เออเอาเพี้ยเพี้ยเพี้ย
ผมอาจารย์ยังไม่มีเลย
เราจะเราจะซีมึง
เอาเพี้ยใส่อีกกัน
เอาเอาเพียใส่อีกถั่วพอดีก็เอามาดิ
เออเออเอาซิมซิมซิมก่อน
รู้ว่าหลอกมันหลอกไหวแล้ว
ไอ้ไอ้นนท์จะกินซิมึง
เติมน้ำมันนิด
ใช่ไหม
อืม
นึง
นี่ถ้าใส่พี่อันนี้แบบพอดีเลย
บอบอคุณนี่ผิดที่ดีอาจารย์
มันต้องขมพี่
อ่ะยังว่า
อืม
บ่จะลอง
มันขาดขมยังวะ
มันขาดขม
เห็นบ่ตามสเปคบ่
บ่มันขาดขมมันเนี่ย
ครับ
เฮ้ยพอ
บ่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 ตามสเปคเลย
อืม
พอแล้ว อืม
มื้อนั้นเหม็น
นี่แหละ ชิมมึง
ลองชิมไหมครับ นี่ขมแล้ว
อ่ะ
เออเอ
ทีนี้
ชิมมึง
อเนี่ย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 
ผมใส่อันนั้นลงไปรู้สึกดีขึ้นเลย
รสรสชาติบ่บ่บ่ได้มาตรฐานบอกเลย
โอ้ยนี่ก็มีแต่บอกแต่ว่ามาแต่ว่า
บ่ละกินนี่ล่ะเขาชิมนี่ชิมเลย
มึงมึงหนาแล้วกันมึงเป็นไงตัว
โอ้ยมันดีก็อยู่นี่เกลือก็อยู่นี่บักพริกก็อยู่นี่แล้วมันเมื่อนั้นตัวคนเดียวปุ๊บมันลงตัวได้ล่ะ
อันนั้นมันฝักตัว
เออต้อง ปากคือเอาน่ะแซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่อ่ะ
เอาแซ่บละสัน
แซ่บแซ่บเอา
เนี่ยก้อยอะไรมึง
โอเคยังใส่ก่อน
แม่นะ เออสังเกตว่าไหม
พี่อะพี่
เพียโอ
อาจารย์ว่ามันมัน้เละเลยมันแหลวเลยมันแหลวเลยแม่อาจารย์
ย โอ้ยกูนึกว่ากล้วยเพียเว้ย
เดี๋ยวเบิ่งน้ำต้มกับน้ำนี่สำหรับ
ก้อยต้มก้อยต้ม
เออ
โอ้ย
อืมแซ่บแซ่บ
มันว่า
เออแซ่บอีกแก
โอ้
เมื่อกี้แม่งก็บอกแซ่บ
บักคุณจ้างกันเรื่องนี้เสียง
เอาเอาไปครัวเอาไปครัวไป เอาไปครัวพ่อพ่อเนี่ย
อะไรแต่ครับ
ครัวเลยเก่งอะ
โอ้ยยังบักหลายบุนะ
บ่เอาไปครัวเลยถ้วยจานเนี่ย
เอามาก้อยก้อยมากินก้อยนะก้อย
เอาก้อย
เอาควาย
มันแซ่บอยู่
มันกินก่อนโอ้ย
กินแล้วควายนี่ก็ได้
ลาบพ่อแซ่บบ่มื้อนี่
อาจารย์ว่าไงครับ
มันแหลวไอ้เละครับ ไม่แซ่บเลย
คือลาบปลาตอมบ่
โอ้ยไม่บอกเลยซ้ำประแดกบอกว่า
วันน่าพอใจกันวันนี้ลาบก้อยได้อพี่น้องเด้อแซ่บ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 
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
อาจารย์
เสียง
อาจารย์ผิดหวัง
ผิดหวังหลายผิดหวังหลายครับผิดหวังมากเลย
โอ้ยสิบเจ็ดนี่
ไม่แล้วจัดแล้วหมดบ่ก้อยก้อยก้อยอยู่อะเนาะเรื่องว่า
เออ
เอาว่าบักโบก็กินแต่ซอยจูเลยบ่กินกล้วยเลยว่ะก็บักเก่งใส่ดีบักหลายเนาะใส่เพียแม่
แซ่บ แซ่บคือก่อนล่ะ
มามากินลาบกินลาบมาเด้อมาเด้อ
เอา
อาจารย์